สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกท่านครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับอีสานเรื่อยเปื่อยครับ คลิปนี้ผมจะพา มาชมการตัดหนามของต้นอินทผลัมนะครับ แต่ก่อนจะไปชมคลิปก่อนอื่น ใครที่ยังไม่กดติดตามกรุณากดติดตามและกดกระดิ่ง ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับผม สำหรับการตัดหนามของต้นอินทผลัมนะครับ อุปกรณ์ที่จะต้องใช้ก็คือจะเป็นมีดขอ กรรไกรนะครับ หน้ากากที่ไว้คอยป้องกันใบหน้า แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ และอุปกรณ์ที่ตัด จะเป็นมีดขอหรือว่ากรรไกร แล้วแต่ใครถนัดครับ สองอย่างนี้ใช้กับงาน ไม่เหมือนกันนะครับ สำหรับกรรไกรนี่ก็คือจะใช้ กับ เกษตรกรที่มีต้นอินทผลัมไม่เยอะนะครับ เพราะว่ากรรไกรจะทำงานได้ช้ากว่า ถ้าเป็นมีดขอก็คือ จะทำงานได้เร็วกว่าเหมาะสำหรับเกษตรกรที่ มี ต้นอินทผลัมเยอะๆ เพราะว่าจะทำงานได้เร็วขึ้นครับ แต่หลายคนคงสงสัยนะครับว่าทำไมจะต้อง ตัดหนามต้นอินทผลัม การตัดหนามของต้นอินทผลัมนี่นะครับ ก็เพราะจะทำให้ ไม่เป็นอุปสรรคในการทำงาน เช่น การใส่ปุ๋ยครับ ดายหญ้า แต่สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ สำหรับการตัดหนามของต้นอินทผลัมก็คือ การผสมเกสรครับ เพราะเดี๋ยวนี้การผสมเกสร จะต้องเป็นเกษตรกรนะครับที่ผสมเกสรเอง ไม่เหมือนแต่ก่อนครับ แต่ก่อนจะมี แมลงที่ช่วยผสมเกสรให้นะครับ เพราะฉะนั้นเกษตรกรจะต้องตัดแต่งหนามต้นอินทผลัม เพื่อสะดวกในการทำงาน เพราะว่าถ้าเราไม่ตัดแต่งไอ้หนามนะครับ เพราะว่าหนามจะคอยทิ่มแทงเราเวลาเราผสมเกสร เราจะต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมาก และก็จะทำให้การทำงานนั้นช้าลงนะครับ ถ้าตัดหนามออกเสร็จก็คือเราทำงานได้สะดวกขึ้น จะได้ไม่คอยระมัดระวังว่าหนามจะทิ่มแทงเราให้เกิดการบาดเจ็บหรือเปล่าครับ สำหรับคลิปนี้นะครับมาพูดถึงการตัดหนาม และประโยชน์ในการตัดหนาม ว่าถ้าเราตัดหนามแล้วจะ มีประโยชน์อย่างไร ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ